หนังสือชุด วางรากฐานชีวิตคริสเตียน ของพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ตอนที่ 5 ความน่าเชื่อถือของพระคัมภีร์ พระคัมภีร์และพระเยซูมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างมาก พระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้าที่ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร และพระเยซูคือพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นบุคคล ดังนั้นเราจึงไม่สามารถมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเยซู โดยปราศจากความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระคัมภีร์ได้ เนื่องจากพระคัมภีร์ถูกบันทึกโดยมนุษย์ผู้เป็นคนบาป และพระคัมภีร์ก็ได้บันทึกบาปของพวกเขาไว้มากมาย เช่น โมเสส กษัตริย์ดาวิด เปาโล หรือเปโตรผู้ปฏิเสธพระเจ้าถึง3ครั้ง ดังนั้นหลายคนจึงสงสัยในความน่าเชื่อถือและสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ สิทธิอำนาจของหนังสือเล่มใดๆ ย่อมอยู่กับผู้ประพันธ์ ใน2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16และ17กล่าวว่า
พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถ และพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง
พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บันทึกไว้อย่างชัดเจนค่ะว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า แม้มนุษย์จะเป็นผู้เขียนแต่พระเจ้า คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ประพันธ์สูงสุด
พระดำรัสของพระยาเวห์เป็นพระดำรัสบริสุทธิ์ ประดุจเงินที่หลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดิน ถลุงถึง7ครั้ง สดุดีบทที่ 12 ข้อที่ 6
ผู้หลอมเงินบริสุทธิ์พวกเขาจะต้องสร้างเตาหลอมที่ทำมาจากดิน จุดเตาไฟ แล้วใส่เงินลงไปในเตาหลอมเพื่อทำให้บริสุทธิ์ 100% การหลอมเงินนี้ให้ภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจน ดินคือมนุษย์ ไฟคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเงินคือพระวจนะของพระเจ้า แม้ผู้บันทึกพระคัมภีร์จะเป็นคนบาปอ่อนแอและผิดพลาด แต่พวกเขาก็ถูกไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระจนบริสุทธิ์ พวกเขาไม่ได้ถูกถลุงด้วยไฟเพียงครั้งหรือ2ครั้ง แต่ถูกถลุงถึง7ครั้งทีเดียว ดังนั้นพระคัมภีร์จึงมีความน่าเชื่อถือ พระธรรม2ทิโมธีบทที่3บอกกับเราว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า ขอย้ำนะคะว่า ทุกตอน ไม่ใช่บางตอน เพราะพระคัมภีร์นั้นเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมในความชอบธรรม เพื่อให้เรามีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง ดังนั้นถ้าหากเราต้องการได้รับการเสริมสร้าง เราต้องได้รับการเสริมสร้างโดยพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ไม่ใช่บางเล่ม บางบทหรือบางข้อ พระธรรมอย่างเช่น โยเอล อาโมส โอบาดี นาฮูม หรือมีคา ก็สำคัญมาก เราต้องไม่จดจ่อเฉพาะพระคัมภีร์ที่เราคุ้นเคย หรือคิดว่ามีเพียงพระคัมภีร์ตอนเหล่านั้นที่สำคัญ การคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องค่ะ ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นเหมือนอย่างพวกสะดูสีที่ยอมรับเพียงพระคัมภีร์5เล่มแรกเท่านั้น คือโทรา ถ้าหากเราต้องการค้นพบว่า พระเจ้าทรงอยู่ณจุดใดในชีวิตของเรา เราต้องค้นพบว่าพระคัมภีร์อยู่ณจุดใดในชีวิตของเรา เพราะสองสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวกัน หากท่านรู้สึกว่าพระคัมภีร์อ่านแล้วไม่สนุก อ่านแล้วเหมือนหนังสืออัตชีวประวัติหรือปรัชญา หรืออ่านแล้วไม่เข้าใจ นั่นเป็นเพราะท่านอ่านด้วยสติปัญญาของมนุษย์ คุณผู้ชมที่รัก พระคัมภีร์ไม่ได้เกิดจากความฉลาดของมนุษย์ แต่เกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานผ่านทางมนุษย์ ดังนั้นพระองค์จึงเป็นผู้เดียวที่จะอธิบายให้คุณผู้ชมให้เข้าใจได้ วันนี้ลองเปลี่ยนความคิดและท่าทีการอ่านพระคัมภีร์ดูใหม่สิคะ แล้วคุณผู้ชมจะรู้จักความจริงของพระเจ้าและพบสิทธิอำนาจที่อยู่เบื้องหลังนั้น โปรดจำไว้ว่าพระคัมภีร์ไม่มีวันหมดอายุแม้จะถูกเขียนมานานถึง 3,000 ปีแล้ว แต่วันนี้พระเจ้ายังทรงปรารถนาที่จะตรัสกับพี่น้องอยู่ และพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีค่ะ